เอาละฮะก็ขอกราบทุกท่านเลยนะครับเนี่ยผมก็จะมาต่อกับ EP ที่2นะครับแบบกระโดด ของพวก Portal Nether อะไรพวกเนี้ยใช่ใช่ โอเค จากตาที่เราเห็นว่าฟุกมากอะ โคตรฟุกอะ โอเคเดี๋ยวผมเล่น เดี๋ยวผมเล่นดูครับ แม่งโคตรฟุกอะ ฟุกโคตรตอนที่ฟุกไปไหนวะ โคตรฟุกอะกระโดดแบบ original เอ้า มันก็ได้นี่ ไม่ฟุกว่ะท่านผู้ชม อ๋อมันไม่ต้อง มันขึ้นไม่ได้ มันต้องกระโดดแบบ original เนี่ยโอเค อ๋อท่านผู้ชมครับอย่าไปหลงกลไกของมันนะครับ มันต้องกระโดดแบบนี้แบบ original เลย ดูนะ โอ้อันนี้ไม่ได้ โอเค มันต้องกระโดดแบบ original เนี่ยเออใช่ ใช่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 โอเค ไม่ได้ เราบอกนี่ว่า โอ้คือไม่ใช่ original ไม่ได้ โอเครู้เลยว่าไม่ได้ มันได้ทำไงวะ งงว่ะ จะบอกว่า เฮ้อต่อยไฟต่อยไฟไม่ได้ ก็ตายก่อนดิ คิดได้ไงวะจะบอกเราดิ เรามันต้องรู้ว่ามันต้อง เฮ้ยไม่ได้อะ โอเค ไม่ได้เบอร์กดแล้วคือว่าไม่ได้ อ้าว เฮ้ยจะได้อยู่แล้ว ท่านผู้ชมครับผมขอไปทำวันนี้ก่อน ก็ผม Sun Patinya กระโดดสูงครับ อ้าวเฮ้ย เออเจ็บ เจ็บ เฮ้อผมขอโกงกันหลานนี้ไม่ยากอ่ะ เฮ้อ มาเดี๋ยวผมโกงแต่ละนี้เลยกันนะ แป๊บหนึ่งนะ ชว้าวเอ้ยขนาดโกงแม่งยังไม่ถึงเลยอ่ะ โอเคไม่โกงแล้วกัน โอเค มันต้องไปตรงไหนต่อ ตรงนี้ปะ โอ้โห ไม่โกงผมว่ามันก็ไม่โกงนะ ไม่โกงตรงไหนวะ ผมว่ามันก็ไม่โกงนะเนี่ย ทำไมอ่ะมันบินได้วะ อ๋อปรับไปในนี่ครับ โอ้โห ผมขอโกงแล้วกัน ผมขอโกงแต่ตรงเนี้ย ไม่น่าเอาเลย ชิบหายเลย ชิบหายเลยเอ้ย เริ่มแต่ตรงนี้เฮ้ยด่านนี้มันยากนะ ด่านนี้มัน hard อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะเข้าว่ะ เออเอออะไรเนี่ย ให้ดาบเหล็กออกมาทำอะไร เอาดาบเหล็กมาทำอะไรคนไข้เหรอ ไม่กดปุ่มเหรอ ผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ นี่มันด่านสุดท้ายแล้วเหรอวะ มันจะขึ้นไงล่ะ ขึ้นไงวะ งงอ่ะงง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 ดิ โอ้โหไม่ได้ไม่ถึงอ่ะ มันทำไงอ่ะโอ้เออตกดาบที่แล้วเลย ผมขอดูลาดราวก่อน มันน่าเริ่มตรงนี้ปะเออใช่เริ่มตรงนี้ เริ่มตรงนี้ก็ เขาบอกว่าถ้าอย่างง่ายๆเขาต้องครึ่งนี้ใช่ไหมครับแต่ ผมจะเอาแบบเหมือนคนอื่นครับ ไม่เหมือนคนอื่นครับ เล่นไปเล่นตรงนู้นก่อนเลยครับเอาตรงนี้เดี๋ยว แม่งเร็วๆดิ รู้ได้เลยเนี่ย no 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 ไม่เอานะ โอ้โห โคตรดีเลยโอ้โหไอเสานี้ผมผ่านได้ปะเนี่ย เราเคยผ่านเสามาแล้วเราก็ต้องทำได้โอ้โหไหนยืนดิ ยืนได้นะฮะ โอ้โห คือแม่งไม่ได้อะ โอ้ยผมหัวร้อนแล้วหัวร้อน กูขอยืนแม่งตรงนี้เลย ไอ้เหี้ยหัวร้อนแล้วนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย กิบิตันเนาะ เฮ้ยกระโดดยังไงอะ ไปไหนอะ เฮ้ย จะไปตรงไหนอะโน่นทางออกเหรอ มันจะไปยังไงอะ ได้มึงทำอย่างนี้กับกูใช่ไหมผมขอแล้วกันท่านผู้ชม ดารอบเดียว โกงแม่งเลย โกงแม่งเลยนี่ โอเคโอ้ โกงแม่งเลย ผมขอเหยียบตรงแท่งนี้ อุ้ย โถ่ย เฮ้ยทำไมไม่ได้วะ มันหลอกกูปะวะ โอ้ท่านผู้ชมขอเลยดีกว่า หัวร้อนแล้วจะจบปะเนี่ย หัวร้อนเกมมิ่งเอื้อ ง่ายๆนะ ไม่ต้องวิ่งกับไม่ต้องวิ่งกระโดดวิ่งไปเลย นะไม่ต้องวิ่งกระโดดอย่างเดียวพอ ผมรีบครับจะไปตรงนู้นเลยก็ได้นะ ฟลชนอนโอ้โหไอ้ปุ่มนี้ทำอะไรได้นะผมขอกดก่อน โอเคเนี่ย ฮะคืออะไรเนี่ย ให้ทำอะไร ให้กูทำอะไร ผมก็ผ่านตรงนี้เลยกันมันไม่ทำอะไรอ่ะ วะ อย่างนี้ก็ไม่หนุกเซ่ โอเค ทำไงวะ กูเหยียบตรงหัวนี่เลยดีกว่าขอนะครับ ต่อไปแล้วก็เฮือ เฮือเซ็ตกูด่านี้มันยากเจ๊กูบอก ชุบ อีเหี้ยอ๋อขึ้นมา เฮือ เฮ้ยมันต้องกระโดดกดชิปด้วยโอเค ไม่ทัน มันคือวัดอะไร กูงง กูงงแล้วงงแล้ว ขออะไรอย่างหนึ่งเถอะ มึงให้โอกาสกูสักรอบก็ยังดี เออไอ้เหี้ยอะไร โอ้ มึงให้โอกาสกูก็ยังดีโอ้โห ไอ้เหี้ยกูเริ่มหัวร้อนแล้วกูหัวร้อนแล้วว่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอาร์เคมีอะไรมาด้วย ไม่ถึง ต้องเล่นอย่างนี้แล้วใช่ไหม เออทำไมแหลกวะเอ้ยทำไมค้างวะ อยู่ไหนนะ เฮ้ยเล่นอย่างนี้แม่งเลย เอ้ยออกมาไม่ถึงอ่ะ คือมันร่วงอ่ะ มันร่วงอะครับท่านผู้ชม มันร่วงอ่ะ เออโอ้โหลูดเสาเลย เอาต่อเลยนะ เชี่ย เชี่ยเชี่ย เชี่ยมากเลยท่านผู้ชมครับ ถึงเวลาที่เรา ต้องเล่นแล้ว นะครับ โอเคมึงมาใช้นี่กูใช้นี่มึงก่อน ไอ้เหี้ยที่เราก็ใจได้แม่งยังไม่สะเทือนอะไรเลยไอ้เหี้ยพอเผื่อแล้วน้ำตาจะไหล ไหนวะนี่วะเออใช่ใช่ใช่โอเค มา สาวไปเอาน้ำยากระโดด ไอ้เหี้ยมึงให้โอกาสกูสักรอบหนึ่งก็ยังดี เออ นี่อะไรที่กูต้องการฉันถูกย่อว้าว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 ชโด ชโด โอ้โห ตรงนี้เป็นที่อะไรวะ อ๋อยังขึ้นไม่ได้กูล้าง โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเกือบถึงอ่ะ เฮ้อไม่ถึง เออ ถึง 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 ก็คนเล่นเขาไม่เล่นกันอย่างนี้หรอกเนาะ น้องรู้ไปซะด้วยว่าไว้มั่งว่าพี่เป็นไผ ไม่รู้สัก พี่เป็นไผเนอะ พี่ไม่รู้เลยว่าน้องไม่รู้เลยว่าพี่เป็นไผ พี่เป็นคนนะ เออ เย็ดแม่ค่ะ ผมว่ามันต้องกระโดดแบบ original แล้ว แบล็ก original แบล็ก แบล็ก เชี่ย เออ กูติดตรงนี้อีกแล้วใช่ไหม โอ้โห กูเกลียด กูเกลียด กูเกลียดไหมครับ การกระโดดอย่างนี้ เออ ไอ้เชี่ย มึงให้โอกาสกูสักรอบนึงก็ยังดี เออ มันให้กูไปหลายรอบแล้ว ใช้ทั้งกระโดด อุ้ย อุ้ย ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม กูกระโดดจากตรงนี้ก็ได้ เอ้า เฮ้ย ฟลุกปะวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอใหม่ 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 ตรงนี้ใช่ไหมฮะ กูขอเลย อ้าว ไม่ได้ ไม่ฟลุก อันนี้ อันนั้นฟลุก ฟลุก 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 ฟลุกว่าดูก่อน เฮ้ย อันนี้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง มาดิ โอเค โอเค ฟลุก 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 ฟลุกหรือไม่ฟลุกวะ ฟลุกหรือไม่ฟลุกวะเนี่ย เอ้ย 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 อะไร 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 อะไรเนี่ย กูออกมาจากแมป กูออกมาจากแมป เมื่อกี้กูออกมาจากแมป ใช่ปะวะ ฟลุกปะวะ แป๊บนึงนะ ไม่ ฟลุก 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 ฟลุกวะ ฟลุก ฟลุก มั้งนะ น่าจะฟลุก หรือไม่ฟลุก ไม่รู้ โอเค อ้าว อ้าว เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ โอเค ต่อกันเลย เราต้องวิ่ง อ้าว เฮ้ย ไม่ได้อะ ฝนจะต้อง โอเค อะไรเนี่ย แป๊บนึงนะ โอ้ แมปมันก็สร้างได้ดีนะ มัน โอ้โห ทำละ ประมาณสัก 2-3 วันมั้ง โอเค อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกเลย ไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยเนี่ย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย